ลมหนาวพัดมาพาใจหวั่นไหวคิดฮอดคนไกลคนอยู่ทางบ้านคิดฮอดเตาไฟตอนเช้าอุ่นๆคิดฮอดหมอนนุ่นตากอุ่นของแม่คิดฮอดแท้น้อ บ้านนา คิดฮอดไอ้ดินกินนาปลาปิ้งคิดฮอดหม้อนึ่งข้าวเหนียวข้าวจี้คิดฮอดที่ซ่อนผัดมงผัดมี คิดฮอดอีหลี เชียงนาน้อยคอยหา ตื่นเช้าหาฟืนหุงหาอาหารหาปูหาปลามาป่นมาย่างหน่อไม้หน่อมีมานึ่งมาค่ะพุดจ้องพุดจี้มากงมากอยคิดฮอดคนคอยอีพ่ออีแม่
เดี๋ยวค่อยย่างลงมาเอาโอ้ยจักเฮ็ดเฮียเฮ็ดหยังบุ
ลูกหลาคิดถึง
มา เอาเร็ว
อยากไปถ่ายรูป
เอาหมวกมา
ไม่อะไร
เอามาหาเก็บฟืนไง เก็บฟืนค่ะ
จะฟื้น้
ไปแล ว
ไปแล้ว
นี่ใช่เลย เออเอาไปไว้ เออน้ำช่วยแม่ด้วย น้ำ
ไม่ได้ ระวังหนาม
เออ ฟืนค่ะ นี่ไง
รถมารถมา
นี่แม่นี่แม่
เดี๋ยวรอรถมา ไป ไม่เห็นใหญ่ด้วย เห็นใหญ่ยักษ์ สูง สวัสดี ลงข้างล่าง นี่ ชอบหินใหญ่ตรงนี้ อู้ยจะล้ม
เสียงไอ้ดำอยู่ตรงไหนเนี่ยเลย
ไอ้ดำเลย กินตายไปแล้ว
แม่บอกให้ช่วยแม่เก็บฟืนเนี่ย ไม่ช่วยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายดีๆถ่ายคนมองดีๆดิ
ตรงนี้วิวสวยมาก ก้อนเมฆ สวยมากเลยวิวสวยมากตรงนู้น อู้ เดี๋ยวจะพาไปดูตรง ได้สักแห่งเลย อันนี้ ตรงนี้ พาไปดูตรงนู้น นู่น ล้มล้มล้ม เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ตรงไหนอ่ะ ได้ฟืนเปล่า ฮะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ได้ฟืนไหมเล่า อย่าเล่นดิ เอาฟืน ให้ฟืนที่มันแห้งๆอ่ะเนี่ย เออ อย่าไปจังงั้นดิมาเนี่ยมาเก็บฟืนกับแม่เนี่ย เดี๋ยวนะมา
ดูนี่มีหินใหญ่มาก
เก็บฟืนกับแม่
ดูนี่ดิ หินใหญ่มาก
เออหินมันใหญ่เยอะ ไหนฟืนอ่ะ แล้วก็หล่นตก
อยู่ตรง อยู่ข้างบนสีสวยมากเลย
เอาใหม่ดิหันหน้าไปข้างบนใหม่ดิ หันหน้าไป เออ น่ารักจังเลยหันหน้ามาหาแม่ เออ
นี่แหละจ้าบ้านท่องบ้านหน้า แม่พาหนูไปเก็บฟืน มีความสุขหลายหลายกดไลค์กดแชร์ในเด้อ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า
จ้า บ๊ายบาย
แล้วเจอกันค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวจะสร้างคลิปวิดีโอที่เป็นบ้านนอกบ้านนาให้ทุกคนได้ฟังได้รับชมแล้วก็ได้ดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณหลายๆเด้อ